สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับสาวเนยกันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะเราจะมากินนี่เลยทุกคนจ้า เราจะมากินมะเขือเทศราชินีสีเหลืองกันนะคะ ปกติจะกินแต่สีแดง <coughs> ปกติจะกินแต่สีแดงใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาชิมสีเหลืองกัน นี่ อุ้ยลูกน่ากินมากเลยอะทุกคนค่ะนี่ ผิวสวยมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาชิมกันนะ อุ้ยดูผิวเขาเนียนมากเลยอะไม่รู้ว่าจะอร่อยเหมือนสีแดงหรือเปล่านะ อืม เนื้อแน่นมาก ทุกคนค่ะ มันเป็นรสชาติเหมือนลูกอะไรนะที่เขากำลังฮิตกันอะทุกคนจำชื่อไม่ได้ลูกสีเหลืองๆลูกใหญ่ๆที่มันมีเปลือกหุ้มอะค่ะ มะเขือเทศราชินีสีเหลืองคือรสชาติใกล้เคียงแบบนั้นเลยอะ อืม อยากกินลูกน้อยอะ อร่อยเนาะ อืมนึกชื่อออกแล้วค่ะ มันคล้ายกับ เกรปฟรุตไหมคะเกรปฟรุตหรือเกรปฟรุตอะไรอะลูกสีเหลืองๆที่มันมีเปลือกหุ้มอะโอ้ยลูกน้อยน่ารักมากเลยค่ะ อืมอร่อย ทุกคนให้ดูเนื้อข้างในนะเนี่ย เนื้อแน่นมากเลยอะ รสชาติ ไม่เหมือนกับสีแดงนะคะมีความใกล้เคียงกันแต่เนยรู้สึกว่าสีเหลืองอร่อยกว่าสีแดงนะทุกคนไม่รู้สิ เนี่ยเนื้อข้างในเขาจะแน่นๆแบบนี้เลย อืม อร่อย อืม ยิ่งลูกสีเข้มๆนะคะเนี่ย มันจะมีสีเข้มๆกับสีอ่อนๆเนี่ยทุกคนจ๋า ยิ่งที่เป็นลูกสีสีส้มเข้มนะคะจะอร่อยกว่าสีอ่อนอีกนะ ใครยังไม่เคยลองไปหาลองเลยนะคะ อร่อยอ่ะ เดี๋ยวเนยต้องไปหาเม็ดมาเพาะปลูกไว้เยอะๆเลยเนี่ย ทุกคนดู น่ากินมาก เนื้อแน่นมากเลยอ่ะ อืม อร่อย ชิมลูกใหญ่ให้ดูกันนะคะ อืม อร่อยอะทุกคนค่ะ ลูกสีเข้มอร่อยกว่า ลูกสีอ่อน ได้ feel เหมือนกินอะไรนะเกรปฟรุตใช่ไหมคะ อืม นี่ค่ะ อร่อย สำหรับวันนี้นะคะ สาวเนยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเนยด้วยนะคะ ใครยังไม่เคยลองไปหามาลองเลยค่ะ ทุกคนอร่อยจริงๆจ้า นี่ไง